เมื่อความจริงได้เริ่มปรากฏครับท่านผู้ชม จากที่เราได้ติดตามสาระจินตนิยายมาตั้งแต่ต้น ก็ทำให้เราพอจะได้คาดเดาออกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง บัดนี้องค์ชายเทพธรรมนั้น ได้นำสององครักษ์ ทั้งนายโนนุ้ยและนายเท่ง มุ่งตรงไปยังวัดเชียงราก ด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ใจ ที่จะเปิดเผยความจริงทุกสิ่งอย่าง ให้แก่พระเชษฐาเทพฤทธิ์ได้รับทราบ เมื่อทำแบบนี้แล้วผลที่ได้รับตามมาจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครจะการันตีได้ ว่าองค์ชายเทพฤทธิ์เมื่อรู้ความจริงแล้วจะมองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย จะมองว่าใครผิดจะมองว่าใครถูก เหตุการณ์ข้างหน้ายังอีกยาวไกลจะเป็นอย่างไรติดตามหาความเข้าใจต่อมาดีครับ ณสถานที่ตรงนี้ นี่คือนครเชียงอินครับท่านผู้ชม นครเชียงอินนั้นเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับนครเชียงฟ้า มีอาณาเขตติดต่อกัน แต่ถ้าว่าบัดนี้นั้นองค์ราชาแห่งนครเชียงอินนั้น ได้ถึงการสวรรคตลงแล้ว คงเหลือแต่พระแม่เจ้าพันวษาและพระธิดาเกล็ดแก้ว แต่ตอนนี้ภายในเมืองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นมาใหม่ และก็เป็นปัญหาใหญ่เอาซะด้วยครับ เหล่าชาวบ้านประชาชนต่างก็วิตกกังวลในเรื่องนี้ พระแม่เจ้าพันวษาเอง ก็ยังคิดหาทางเราได้ ออกจากปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ วันนี้พระองค์จะทรงมีรับสั่งอันหนึ่งอันใดกับพระธิดา และพร้อมไปด้วยคนรับใช้ซึ่งมีชื่อว่าปุ้มปุ้ย เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับติดตามหาความเข้าใจต่อมาสิครับ งอแล้วชีวิตแม่บอกมีทุกข์ เสียแล้วนี้ลูกรัก เมื่อชีวิตแม่บอกมีทุกข์เสียแล้วลูกรัก นันตาจักมานมารา นี่มันมากรุงศรี มันอยากให้แม่เป็นภรรยามันจะเป็นสามี มันคิดดีมาสู้ก็ แล้วต่อหน้าวัง เลยบอกบัดมีไงออกบอกไม่ได้อยากตัวไรวังสงคราม หากไม่ทำตามความหวัง ได้แต่ห่วงประชาชน นี่หรือคนในวังได้แต่นั่งภาวนา มันยามาบุรีอ๋อแล้วมันกลืนมีก้าวไก่มีออก แต่แม่บอกว่าคลื่นตน เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแม่จ๋า ลูกคิดว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ลูกขอเป็นกำลังใจอยู่ข้างแม่เสมอ บารมีของท่านพ่อจะช่วยเราปลอดภัยกับแม่ค่ะ แม่ลำบากใจนี่ก็ต้องพื้นตนสับปะดนในความคิดนักหนา เห็นหน้าลูกสาวจังสบายอุรา เห็นหน้าลูกสาวแล้วสบายอุรา มีกำลังใจ นี่พอได้เป็นแรง แม่จ๋าแม่จ๋านี่ลูกอยู่ข้างแม่รักแน่เธอนี่ไม่ต้องแรง แม่ลูกผูกพัน แม่ลูกผูกพันนี่ช่วยกันมีแรง อยากมาแย้งเราอย่าอ่อนกำลัง จะล่ามกระจิงกันเราเอามาติงไส้ เอ็มรอยอยู่ไหนเราใช้ไงมีความหวัง จะปอนเซอร์ก็ได้แล้วพอได้มีพลัง จะปอนเซอร์ก็ได้กินปองให้มีพลังกินปองให้แข็งมีเรี่ยวแรงก็มี ได้ยาดอง ได้ยาดองก้องปีล่วงจ้องเป็ก เอวแข้งปักละมีแรงทวนตีแรงทวนตีมีแรงทวนตี มึกน้ำต้มเดชสักต้องน้ำตีกินแล้วเดียวกินแล้วมีดอกปลาลังกึกกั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 ก นกร้อยแล้วจัน ไฟยังสว่างในหนทางสะดวก ไฟยังสว่างหนทางยังสะดวกมันมาแรงมาแย่งความหวัง เราต้องแม่ลูกช่วยปลูกพลัง เรื่องความหลังแล้วมันอยู่มีไกล มาทำไรแม่นี่หรือจะต้องบ้านลูก มาทำไรแม่หรือจะต้องบ้านลูกอย่าดูถูกว่าอยากตัวใหญ่ หากมีบ่าวมาช่วยแม่หน้าใหญ่ จ้องเต่าไตคงพอได้มีพลัง แต่ตอนนี้จะเด็ดปอก็ เพราะโรคไรเราจึงไม่ความหวัง มาช่วยกันเติมเราช่วยกันเติมพลัง ลูกมานั่งให้กำลังใจอ้อแล้ววันนี้ลูกคิด ว่าชีวิตเรามีทุกข์ พอชีวิตวันนี้เรามีทุกข์ เราต้องปลุกไฟให้ได้ เราอย่าได้ความหวัง สวัสดีค่ะแม่ เรื่องราวทั้งหมดนะลูก ตอนนี้ยักษ์มันจะมาขอแม่ไปทำเมียถ้าแม่ไม่ยอมเนี่ยมันจะยกทัพมาถล่มบ้านเมืองของเรา ใจเย็นๆนะแม่นะ เมื่อคืนนะลูกฝันไปว่าเห็นเสด็จพ่อ วันนี้ลูกคิดว่าลูกจะไปที่วัดเชียงราชค่ะ ไปทำไมล่ะลูกลูกจะไปทำบุญ เผื่อว่าเราจะได้พบเจอใครที่จะมาช่วยเหลือเราได้ก็แม่ เผื่อบางทีพ่อท่านมาเข้าฝันหนู จะได้นำทางไปเจอเรื่องดีๆค่ะ วันนี้จะไปกับใครล่ะจะไปกับพี่ปุ้มปุ้ยค่ะ การนั้นนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบถวายบังคมนะคะ ดิฉันนี่ปุ้มปุ้ยนะคะดูแลปฏิดาเกล็ดแก้วหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ ฉันดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าฉันจำได้เจอเกล็ดแก้วนี่หม่อมแม่ไปจำมาจากเจอรถตุกน้ำแกง ซึ่งได้เอามาตั้งให้กับองค์หญิงได้เจอว่าองค์หญิงเกล็ดแก้วค่ะ วันนั้นฉันไปกันแต่ว่าหม่อมแม่กับหม่อมพ่อเก้วันโว วันนั้นเราไปเจอกับข้าวค่ะ เจอกับข้าวมาตั้มกันดิมน้ำจำรานแต่ว่าด้วยว่า อาจหม่อมพ่อแกไม่รู้แกเป็นโรคอะไร แกก็บอกกินข้าวไปนึ่งคำก็เกิดอาการช็อก อาการอะไรนะอาการช็อก อาจารย์คอกคอกแล้วข้าวไหนก็ดังกอกกอกแล้วก็ฉันอยู่แตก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 เล่นบึบเข้าไปค่ะ หมอสันนิษฐานออกมาแล้วก็ว่าทรงเป็นพระหัวใจวาย ทรงพระหัวใจวายตายคาเสวย ทีนี้ก็เรื่องนี้นำความลำบากมาสู่บ้านเราเมืองเราแล้วค่ะ ก็คิดว่าดีเหมือนกันก็เดี๋ยวจะไปเปื่อนเองค่ะไปเปื่อนน้ององค์ยิ่งกันแก้ว เดินทางไปในวัดเชียงราชวันนี้ไม่ต้องห่วงลงก็มีอา ซัมซุงกาเล็กซี่ ว่าเอาไว้เลยอา โลเคชั่น จะได้คอยนำทางทาง จี พี เอส เราจะเดินทางไปวัดเชียงรายกันโดยมีล่องค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะหมอเมย์เดี๋ยวน้อง อาปุ้มปุ้ยจะจัดการดูแล ให้เป็นอย่างดี อาตามเจ้าบาปกันว่ากูเลิกได้แล้วไหม เชียงไหวมาก็เพลงมาริวน่ากันตอนเลิก ร้องเพลงไรอาจารย์ อ๋อก็อ๋อก็ร้องกันนะคะอ๋อตอนเลิกกันนะเดี๋ยวไหวก็ร้องตั้งเพลงต้นเพลงไอ้ร้อยเราเดี๋ยวผมไหนห้าโต๊ะ เออผมปลือจานเลยเล่นตัวยิ่งอยู่ค่ะ อ๋อเพลงพราวนะคะ ครับเดี๋ยวอ่าปันนี้นะคะเดี๋ยวบอกว่าตอนเด็กนั่งอีกแขเหลือกันนะคะ นั่งก็จะพยายามนะคะ พยายามเลยนายเพราะว่านั่งนี่ก็เล่นแต่นั่งนี่ก็ตู้ตีตุดตรอยตีตอยตีตรอยติดตรอยตุดตรอยเลย คือไม่ใช่ก่อยได้เล่นเพลงอ่ะตัวไปกันค่ะคือเล่นแต่เพลงนั่งแต่เดียวด้วยความที่ว่าเออ นะคะก็มาแล้วอ่าเราก็จะพยายามกันนะคะเอาเป็นว่านักร้องอย่าพิษเนื้อนะคะตัวเดียวเพราะว่าปลาดนตรีล้มค่ะ อ่าเพราะว่าวงจ้านกาต้านไม่ใจจับนี่ก็ยืดเอากับเจ้านุ่มจีนเอาปานนั้น เข้าใจนะพี่ล่วงเข้าใจนะ พี่ล่วงเข้าใจหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามแน่ๆนะไอ้ได้ไอ้ติ้วดิวดิวดูตุยดูตูตุย ดูตุยดูตูตุย ดูตุยดูตุย กายนั่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อยอ่าอ่าน้อยน้อยจ้าว่าไอ้เอฟจับเมเนอร์บีเมเนอร์อะไรเจ้านะคะ เดี๋ยวเราคอยช่วยช่วยรุ่นกันนะคะเวลาเลิกไม่ปลื้อค่ะ ไอ้ไอ้หนักรองเนื้อจับนะคะ ถ้าเนื้อไม่จับเหมาแต่ไหนนั่งค่ะ อ่าโอเคเนื้อจับโรคเองเอามาแบ่งกันมั้งนะคะ อ่าความเบื่อที่มีพ้นต่อโลกนะคะ ตุกได้ไกลโซกเอามาปลูกกันมั้งนะคะสักตอนตอนตอน ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อแกเหลือตั้งก่อยบอกนะคะนักดนตรีก็ฮัดกันลุงนิ่งลุงนิ่งไปพลางๆในช่วงขณะนี้ อ่าน้องปุ้มปุ้ยก็จะพยายามยื้อเวลาเพื่อให้นักดนตรีเล่นจบนะคะ อ่าหากันไปเรื่อยกะตีตีอุ้ยค่ะ อ่าถ้าปนันเราอ่า นางอุ้งยิงเกล็ดแก้วหม้อแหม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยพาน้องเกล็ดแก้วไปเองนะคะฝากด้วยนะปุ้มปุ้ยค่ะไม่มีปัญหาค่ะ ดนตรีก็ห้ามพลางเวลาว่างจากโบงนะคะ ถือว่าเขาเข้ามาแล้วเรากาเพลงเดียวนี่ค่ะไม่ใจเจือมงเมื่อไหร่คืนก็ไอ้เพียวแล้ว นะคะเพราะว่าดนตรีนั่งนี่ค่ะไม่ก่อยได้แก้เพลงค่ะเพราะว่าก็ตอบตามตรงนะคะขี้ครานค่ะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะปุ้มปุ้ยไม่นี่ค่ะกินแล้วนอนนี่ค่ะ ไม่แต่บายได้ว่าจีบโลโคนั่งแล้วค่ะ ยกขึ้นเดินตาเกลกเดกกาแควยัดข้าว โดดใบจากทักซ้ามมวนค่ะ อ่าเช็ดเหลืองเช็ดราวแล้วก็ว่าออกตีดิบจ้องกันนู่นเลยค่ะได้ออกตีหนึ่งนู่นเลยค่ะ ธรรมดาค่ะเด็กชายชาย ไม่มีอะไรเป็นปัญหาค่ะสำหรับซี่ภิรมย์ซาวด์ แต่ว่าหยัดก็ยาวนะคะเพลงเดียวก็คือเพลงเดียวนะคะ กับประวัตินักดนตรีนะคะคือนะคะนั่นเลย เป็นแรกก่อนนะคะมือดำมานี้แปดสิบแล้ว
เติ้นก็เปล่าอย่างจัวค่ะบางคนมาก็ไอ้นั่นค่ะไอ้ลิ้นกับควันกบกันในโพรงนกเอี้ยงกันค่ะ ทำยากะมือมือลุมมาฉันเจ็ดแปดสิบแล้วก็ได้แปดร้อยแล้วนะคะ โยมาแล้วค่ะ ซ้ำนั่งค่ะนั่งแรกแกโยนั่งสุทิพลูกถุงมันเติงค่ะ แกโยมาแล้วก็นายนั่งตายค่ะ มาโยนั่งที่สองก็คือนั่งเยียดหนุ่ยเจ้ากล่าวน้อยค่ะ มาอยู่ได้สักอ่าหกเจ็ดเดือนกันนั่งเยียดหนุ่ยก็ตาย มาอยู่ต่อนั่งใจยันตะลุงโลกตุงค่ะนั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี <laughs> อยู่ได้ไม่ถึงปีกันนั่งใจยันตาย คืนนี้มาเตี้ยกูกูยักตัวรุมๆค่ะ เราตกลงกันแล้วนะคะว่าเราจะไม่อยู่ประจำกันต่างคนต่างอยู่ค่ะ นานๆมาพบปะกันที่ไม่ปลื้อนะคะ อ่า อ่าสักเดี๋ยวใจนะคะเดี๋ยวสักเดี๋ยวใจนะนั่งจะพาไปสักนิดก่อนอ่า อ่าตอนนี้จะข้ออธิบายนะคะนั่งนี้จะพานางเอกอ่าน้องเกล็ดแก้วเพื่อที่จะไปพบกับองค์จาไลนะคะที่วัดเชียงราย เดี๋ยวเขาจะได้พุทธไปเชียร์ทีนี้เราก็ถือว่าได้ครบสูตรสำเร็จ อ่าทีนี้ต่างนี้ก็ห้าดนตรีกันไปพลางค่ะ เราเล่นเพลงเปล่าตอนนี้เรากำลังห้านอเปล่าก่อนนะคะ ค่ะไปค่ะวงยิ่งกะขึ้นโบงกะไปวัด พอแล้วออกจากเกหาสุชาเลย ยามลูกไปลูกเอ็นแม่นั่งร้องไห้พวกมันรายจะมาถึง ซึ่งกรุงศรี อธิษฐานต่อเทวาตาบุญมี รายกลับดีตามที่หวัง นี่ดังเจตนา ตอนนี้ลูกอย่างอย่างออกนอกสถาน เพื่อกราบกรานพระโยคี ที่ศาลา วังกุศลผลบุญและนุ่นนำพาตั้งติดาก็เดินดงตะนอง เออไม่ว่าจมพองไพร ตั้งติดาก็เดินดง ไม่ว่าจมพงไพร
พ่อแม่พี่น้องครับก็ถือว่าพอสมควรแก่เวลานะครับก็ถือว่าคืนนี้ในการตัดเรื่อยในกระไดคาดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว